ายวิดีโอแล้วเจอคนเข้าบั๊ก
พวกผม ถ้าพี่ป๊อปตาย
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เดี๋ยวหาว่าแคนกูโปรอีก
บอกเห็นว่าไปเห็นป่ะเอ้ยยิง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 ทำไม
มันอยู่ในบั๊กมันอยู่ในบั๊กพี่เห็นอยู่
อ๋ออ๋อ อ๋อ ฟัน
<laughs> มันเข้าบั๊กไปอีกแล้ว เข้าบั๊กไปอีกแล้ว
โอ้ย
อย่าไปเข้าเดี๋ยวมันว่าแคนกูโปรอีกแคนกูบั๊กอีก
มันจะเป็นปลวกกันเหรอพี่กินหินกันอ่ะ
เฮ้ย อย่าด่านะอย่าด่าอัดคลิปอยู่ห้ามด่านะครับ
<laughs>
อ้าวกำวิ่งหนีกันหมดเลยบ้า
พี่ป๊อปตาย
Motherfucker
พี่ป๊อปตายสิ
ใครตายใครตาย
ไปแล้ว ยังโอ้ยิง
นู่นมันอยู่บนยอดเขานู่นนู่นเข้าไปดิใครอยู่ข้างหลังกระโดดเข้าไปดิอย่ารออยู่ดิเพื่อนตายดิ
ตายไม่ตายออกแล้วไม่ตาย
ตัวอีอะยศปืนคู่อะปืนไฟอะเข้าไปดิ
อันนะ
เขายิ่งว่าแคนเดสอยู่เลยพี่ป๊อปมันจะเดสอีกเหรอ
เอ็กซ์ ไม่
เอ้ามันลุ
เฮ้ยไอ้ดับไอ้ดับ
การได้คือศิลปะครับ
มอ่ะ <laughs>
ไปดิไปดิลุย
ไม่ใช่เขาเรียกว่ากลับมาตั้งหลัก
แล้วตัวกูหนักอะไรวะเนี่ย โอ้โหเพียบเพียบ แล้วแกนกูเหลือเขาเดียว สนุกสนุกได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเมื่อกี้โป้อยู่ตรงนั้นเหรอ
โอ้ มีสไนด์ด้วย
เนี่ยข้างหน้าเต็มเลย
โอ้กูจะสู้ได้ไหมเนี่ย
ใครโดน โป้อยู่ตรงนั้นเหรอเดี๋ยวพี่เข้าไปละ
แล้วกูอัดวิดีโออัดคลิปด้วยแล้วกูจะ สู้ได้ไหมเนี่ยกระตุกด้วยอ่ะ
แหลกพี่
ไม่อยากเข้าไปตายอ่ะเข้าไปตายแล้วคลิปมันสิ้นสุด
ใครเข้าบักวะ ตัวอะไรชื่อบักอะ เฮ้ยตัวอะไรเข้าบัก
มันออกไปยังตัวบั๊กอ่ะ
ไม่รู้ดิไม่รู้ชื่อตัวอะไรเข้าบักอะ
แขนฟ้าทำไม่ได้
โอ้วิ่งไปนู่นแล้ววิ่งแตกกันไปนู่นแล้วนู่นน่ะ
อ้าว
เฮ้ยแล้วเขามีตัวเดียวข้างหน้าใครอะสองคนอะมีตัวเดียว
อุ้ยไหนดับ
ข้างหน้ามีสองมีตัวเดียวเขามีอีกเลย
มันกระตุกอ่ะ อยากเข้าไปว่ะ แม่งมันแน่นอนแต่ถ้าพี่ตายแล้วแม่งคลิปสิ้นสุดเลยเนี่ย
โอ้ยอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ามีสองมีสามแล้ววิ่งหาเพื่อนเพื่อนมาหา
ไปแล้วไปแล้ว
พี่เจ้าหน้าที่คลิป
โอ้โอ้โอ้ โอ้ อย่ามายิงกู
แล้วเข้าไป
เฮ้ยผมเก็บมา93ได้เลยเนี่ย
โอ้ กูถ่ายคลิป อย่ายิงกู โอ้ยตายมันอยู่ใกล้ๆพี่เอา
ไม่รอ
ตาย ถ่ายคลิปแม่งกระตุกมาก
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เด็กมาทุบข้างหลังสองคนเลย
ทุบใคร
กูเจ้าหน้าที่คลิปมึงตีกูทำไม
ตายกันหมดยังตายกันหมดยัง
พี่เหลี่ยมเก็บ R93 ในที่ไหน
เนี่ยถึงไม่อยากเปิดถึงไม่อยากถ่าย
ได้ที่ยอดเขาสไนครับ
ถึงไม่อยากถ่ายวีโอแม่งกระตุก
เขาสนาย
เฮ้ยมีเด็กมาทุบข้างหลังว่ะ
เรียบร้อยเลย
เอาไปฉายทุบตาย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อย่าเข้าไปใหม่
เอาไปใส่ชุดตายเลยอ่ะ
พี่ตายเลยอะโดนไปจ่ายทุบไปอะ
ตอนนี้มันอยู่ไหน
เอาไปฉายทุบสองคนเลย
กูก็กระตุกยังจะทุบกูอีก เอาไม่เอาไม่เอาไม่
แล้วพวกมันออกไปหมดแล้วเหรอ
ถ่ายคลิปต่อ คนยังไม่พร้อมกูลุยแล้วแหละไม่สน <laughs> มัน แม่งเรากระตุกด้วยอ่ะพี่เลิกถ่ายคลิปดีกว่ามั้ง มาลุยก่อนดีกว่า
ไม่เห็นตัวมันนะพี่
ถ่ายกระตุกอ่ะ เข้าไปตายอีกรอบกูเป็นช่างกล้องนะใครอย่าเข้ามาใกล้กูนะกูยิงนะ
เมื่อกี้ยิงตอนแจมไม่ตาย
ไปต่อไปต่อเป็นช่างภาพต่อ ทำหน้าที่ช่างภาพกูวิ่งหนีอย่างเดียวนะไม่เป็นนะ <laughs> ไม่เข้าไปยิงแล้วแม่งกระตุกโดนไฟฉายทุกหัวฉายเลย <laughs> แย่เว้ย เอ้า night vision ลืมเอามาเวรกรรม โอ้เซ็งว่ะ รีบเข้า ไม่เป็นไรถ่ายคลิปในความมืด
เคสตาย
มันจะเห็นแล้วพี่หนัก
ไม่รู้สิก็ลืมไปแล้วอะ
ไม่เห็นนะมืดตื้อเลย
อ้าวแล้วแหลกไปแล้วเนี่ย ค้างไปเลย หน้ากบเลย
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ไปยืนให้เขายิงตาย
พี่ป๊อปตายตรงไหนผมไม่เห็นมันแล้วพี่
อ่ะต่อ
ตาย
โอ้โหมืดมืดมาก
ใครเอาสกามั่ง
ตอนนี้ช่างภาพนะครับช่างภาพ
เอา
อย่ายิงช่างภาพนะ
<laughs>
ไม่ได้เอา night vision มาด้วยแหละ เอ้ยมันอยู่ไหนอะ
เราต้องไปรวมก่อน
อุ้ยไหน
แยกกันไม่ได้พี่แยกกันไม่ได้พี่
ไหนวะ
ไปรวมหลังเขาป่ะพี่รวมหลังเขาน่าจะสู้กันได้อยู่นะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนบอกพี่หน่อยมันอยู่ไหน
อยู่ตรงหินดำหินดำพี่อยู่ตรงหินดำ
กูจะไปถึงไหมเนี่ย
พี่มาหลังเขาก่อนผมมีไอ้นี่กล้องอินฟราเรดให้
จะไปถึงเปล่าไม่รู้นะ อาจจะตายก่อนได้
โอ้ยเห็นผมแล้วโอ้ยเห็นผมแล้วเห็นผมแล้วโอ้
<laughs>
โอ้ยโอ้ยอะไรไง
ขอโทษทีนะถ่ายคลิป <laughs> ลืมหยิบอินฟราเรดเดี๋ยวตายไปแล้วก็ค่อยไปหยิบอินฟราเรดดีกว่าไปหาที่ตายดีกว่า
โอ้ผมกำลังเล็งมาเลยแม่งเอาทนายเล็งหัวผมรีบวิ่งเลย โอ้ยโอ้ย disconnect disconnect โอ้ย
โอ้เซ็งเซ็งเซ็ง
อ้าวโดน snipe ไปแล้วเหรอโปอะ ฮะ
มันแค่เล็งผมเฉยผมรู้ตัวทันไง
อ๋อแล้วกูจะโดนตายตรงไหนเนี่ย เดี๋ยว
เมื่อกี้ป๊อปยิง
โอ้ โอ้ยโดน ปั๊ม med kit ปั๊ม med kit แกล้งมัน พร้อมจะตายโอ้ไม่โดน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  โอ้ยอย่ายิงกู
ตัวล่อแบบล่อแบบพี่นักล่อไง
อย่ายิงกูกูช่างภาพ อยู่ใกล้ๆนี่เองโอ้ยโดนเศษคิดช่วยกูหน่อย โอ้ยอยู่ใกล้ๆว่ะ
โอ้ยโดนได้โดนยิง
โอ้ย
พี่หนักเขาไปยิงมันเถอะ พี่นัทแน่ใจว่าโดนยิง
แน่ใจครับเลือดเหลือตาตุ่ม
ไม่ใช่โดนยิง
อย่าทำผม โอ้เป็นช่างภาพ
เอาปืนอะไรมา
ฮะใจกล้า
ใช่ไม่ใช่พีทอะ
โอ้ยมีคนยิงโอ้ โอ้ยมั่ว มั่วมั่วมั่ว ตายจนได้ช่างภาพเอาใหม่เอาใหม่
ตายที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าพี่มันมืดอะพี่มองไม่เห็น เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กระตุกก็กระตุกมืดก็มืดเออเวรจริงชีวิตกู
มันอยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหนอ่ะบอก
เจอเหรอ
ใครเลยเนี่ยมาตีบอสด้วยไฟฉายเนี่ย
คราวนี้กูเอา night vision มาแล้วกูช่างภาพอย่ายิง โอ้จะรอดไหมเนี่ยโอ้มันอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ตรงฝั่งพี่นัทแหละฝั่งที่พี่นัทตายครั้งแรก
มาอยู่ทำไมฝั่งกู
ไม่ใช่อยู่ติดขาวดำแหละ ข้างๆขาวดำ
เราเป็นช่างภาพเราเป็นช่างเอ้ย
นี่อยู่ตรงนี้เลย
ถ้าพี่พิมพ์บอกมัน จะละเว้นพี่ไหมเนี่ย
นี่มันวิ่งไปหาพี่นัทแล้ว
เวรกรรม
นี่ไงเอ้ยบนเขาตัวนึงบนเขาตัวนึงพี่นัทเห็นบ้างบนเขา
บนเขาแล้วพี่จะยิงมาได้ไหมเนี่ย
ติงเขา
ไหนวะไม่เห็นนะ
ติงเขามีตัวนึง
ไม่เห็น
เฮ้ยมีไฟฉายด้วยส่องสายตาปั๊บโอ้ใครส่องสายตาปั๊บวะ
พิมพ์ก็ไม่ทันแน่เลยมันคงจะยิงพี่อ่ะ
โอ้ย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 
กระตุกว่ะกระตุกเยอะว่ะ โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่นัทเอาไฟฉายทุบป๊อปอ่ะพี่นัท
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วโอ้ย
เฮ้ยพี่นัทไฟฉายทุบรัวพี่นัทไฟฉายทุบรัว
พี่ไม่อยากเข้าไปยิง นี่นะนี่นะกูไม่อยากยิงกูไม่อยากยิง
เฮ้ยพี่นัท
กูไม่อยากยิง กูไม่อยากยิง อ้าวตายทำแถม
พี่นัทฟังก่อนพี่นัทฟังก่อน พี่นัท
เดี๋ยวใครไฟฉายทุบรัว
ไฟฉายทุบ
เออใช่เมื่อกี้พี่ก็โดนทุบรัวตุ๊บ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 เออพี่นึกว่าพี่โดนปืนยิง
ไม่รู้หัวร้อนหัวร้อน
เออพี่นึกว่าพี่โดนปืนยิงเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เข้าไปใหม่เข้าไปใหม่เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
แม่ง
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ดีนะไม่ตายดีนะออกก่อน
รัวจริงรัวจริงรัวจริง
ตอนนี้เจอโปรเดี๋ยวเราลองพิสูจน์กันว่าจะโดนไหมนะ มากับพวกคำแทมนะ
เร็วอะ
เออเมื่อกี้ถ้าใครได้ดูคลิปพี่คงจะเห็นนะมีไฟฉายตัวนึงทุบพี่ตุบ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 พี่นึกว่าโดนปืน
ใช่
เมื่อกี้จะเห็นนะ
ผมก็โดนแบบ
เดี๋ยวพี่จำชื่อไม่ได้แต่เดี๋ยวในคลิปคงจะมีชื่อนะเดี๋ยวรู้
เดี๋ยวรู้นี่ครับพี่ไอ้5 4ไอ้ตัว
เอาใหม่
ที่สี่พี่
ซื้อเกิดใหม่
เออรู้ได้เฮงเฮงเงียบเฮงหยุดพิมพ์ก่อน
พี่หนักตัวที่สี่อะครับพี่หนัก
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวพี่เข้าไปก่อน
ตัวชื่อที่ตัวที่สี่เหรอ
ไฟฉายทุบรัวอยู่ไหนไฟฉายทุบรัวอยู่ไหนพี่จะเข้าไปให้มันตี
โอ้ยโอ้ยโอ้ยของใครอ่ะ
เฮ้ยฟังพี่ดิฟังพี่ดิ
พี่ลิฟสามตัวพี่ลิฟ
เฮ้ยฟังพี่ก่อนที่ ไฟฉายทุบรัวอยู่ไหนพี่จะถ่ายคลิปให้คนอื่นดู
เดี๋ยวพอเข้าไปดูง่ายๆกำลังเข้า
โอเคโอเคพี่กำลังเข้าได้แล้วเดี๋ยวพี่ปิดคลิปก่อนมันกระตุกมาก
ยิงรัวด้วย
ถ่ายก่อน
ใครพิมพ์เนี่ยใครพิมพ์หยุดพิมพ์เลยอย่าพิมพ์นะ
สนายยิงรัวอีกต่างหากอู ทำไมทอมแทมพาคนแบบนี้มา ทอมแทมบอก
ไม่ได้อยู่ในเกมเหรอเมื่อกี้
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบนเจอแล้วข้างบน หูเต็มเลยอะ
เต็มเลยเนี่ย
ทอมแทมบอกทำไมทอมแทมพาคนแบบนี้มาด้วยอ่ะ ปกติทอมแทมไม่ใช้โปรนะ
พี่หนัดได้ยินปะเสียงอะไรรัว
โอ้ยเนี่ยโอ้ลูกซองรัว
รัวบอกว่าตุ้มตุ้มตุ้ม
รัวลูกซองรัวลูกซองรัว
โต๊ะแก
โอ้ยลูกซองเก็บลูกซองไปแล้วเก็บโปรไปแล้วเก็บโปรไปแล้ว
ว้าย โอ้ยตาย
โอ้แม่งลูกซองรัวพี่นัดลูกซองรัวเมื่อกี้
เดี๋ยวก็ คงจะแบนหมดนะพวกนี้นะ
เมื่อกี้ป๊อปยิงโปรไปตายแล้ว
โอ๊
ยิงโปรตาย
โอ๊กยิงใครครับ
คือพี่ไปไม่ถึงไอตัวที่มันใช้โปร
ตรงมีตรงโอ๊คมี 3ตัวครับระวังนะ
เอาใหม่ พี่ไปไม่ถึงไอตัวที่มันใช้โปรอ่ะ
มันแอบต้นไม้กันนะพวกเนี้ย
ตอนนี้อยู่สะพานข้ามไปแคมป์สปิทแล้ว
ต่อ เนี่ยทอมแทมยืนอยู่เนี่ยมันตายแน่นอน นี่
ไม่มีของ
ถนน70มั้งครับ
นี่ ใคร ไหนว่าโปอ่ะไหนโป โปอยู่ไหน
โอ้ไม่รู้หมายยัง
อยู่บ้านครับ
ใครใช้โปรแกรม ตัวนี้เปล่า
เอามาถามผม
ซ้ายเราซ้ายเราซ้ายเรา
ตัวนี้เปล่า
เห็นแล้ว
ตัวนี้เปล่า
อยู่ตรงสะพานอยู่ตรงสะพาน
ตัวนี้เปล่า
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวนี้เปล่าไม่รู้
ซ้ายซ้ายทางซ้ายลองดู ตรงโอค
แม่ง M4
ว้า
M4 หมดไอ้ AK หมดลูกพี่ไม่มีลูก
ยิงตอมแตมได้เลยนะเนี่ย
แม่งลืม
ตำรวจเลย
พี่ลืมเอาลูกใส่โอ้โหเซ็งเลยกู ลืมเอาลูกใส่
ข้ามสะพานไปยัง
ข้ามไปแล้วครับข้ามไปแล้วข้ามไปแล้ว
เอาไม่ลืมเอาลูกใส่ปืนเดี๋ยวออกก่อน เดี๋ยวไปหาลูกปืนน่าจะอยู่เยอะแถวนั้นนะ เดี๋ยวถ่ายใหม่เดี๋ยวถ่ายใหม่
ตายอ่ะ
อัดคลิปต่อมันไปไหนกันหมดแล้ว
เก็บนะขอเก็บด้วยนะ
มาเลยพี่ผมเอาแค่ เป๋ากับกอริลล่า
เดี๋ยวอัดคลิปแล้วนะ
ขอสกาหน่อยนะครับ
เฮ้ยได้ยินเปล่าเนี่ยอัดคลิปแล้วนะ เฮ้ยสนะ night vision ดับ
ระวังนะ
เอาเลยพี่เต็มเลยตรงนี้ มีลูกซองลูกซองพร้อมหมด
เฮ้ยนี่ใครวะเนี่ย แคนเขียวยุงล่างแคนเขียวยุงล่าง
มันเพิ่งเกิดพี่มันเพิ่งเกิดเมื่อกี้มันเลี้ยวออกไป
กูไปแล้วกูจ้างภาพอย่ายิงกู มันขึ้นเขาไปแล้วขึ้นเขาไปแล้ว
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
นั่นแหละอยู่แถวนั้นแหละเดี๋ยวไปเอา
มันออกแล้วมันออกแล้วออกแล้ว
เดี๋ยวไปเอาปืนก่อน
มีคนเกิดมีคนเกิดอีกคนนึง
ไหนวะ
พี่นัทตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้คนเกิดคนเกิด
ใช่เปล่าใช่ตัวโปรป่ะ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
เดี๋ยวไปเอาปืนก่อนปืนอยู่ใต้ต้นไม้นี่แหละพี่จำได้
แต่ตัว
เฮ้ยดับอีกแล้ว
จะออกวะเนี่ย
ใต้ต้นไม้อยู่ไหนนี่นั่นนั่น
เฮ้ยมันมาแล้วเอ้ยมันส่องไฟฉายมาพี่มันส่องไฟฉายมาถ่ายเลยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ไหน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 
ส่องไฟฉายอยู่เนี่ยอยู่หน้าผมเนี่ย
โอ้มันไม่ตายอ่ะ
พี่มันเพิ่งเกิดครับมันเพิ่งเกิด
เดี๋ยวเดินเข้าไปมันตีเดินเข้าไปมันตีเดินเข้าไปมันตี
พี่นัทมันค้างพี่นัทมันค้าง
เดินเข้าไปให้มันตี
นี่ไงวิ่งอยู่เอ้ยอย่าเพิ่งยิงมันอย่าเพิ่งยิงมันผม
เดินเข้าไปมันตี ใช่ตัวนี้เปล่าใช่ตัวนี้เปล่า
ลองดูอีกทีนึงผมยอมตายเลยถ้ามันตีผมอะ โอ้ยดับโอ้ยตัวรัวรัว
รัวรัวรัว
รัวรัวรัวเต็มเต็มเลยเมื่อกี้
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละดูนะไฟฉายทุบรัว
Fuck you หนักห้า fuck
ฟักอยู่นะคะเป็นคนแบบส่วนมากคนมันจะชอบโจมตีแคเราตอนนี้ โอเคโอเคโอเคจับได้ตัว
คนมาไงยังไงวิ่งอยู่สองคน
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่มันวันนี้มันวันนี้มันทำไมทอมแทมพาคนแบบนี้มานะ
เฮ้ยไม่มีตังค์ซื้อเกิดแล้วพี่นา
ป๊อปสองคนเห็นไหมเนี่ยพี่
มีใครบ้างเนี่ยมีใครบ้างเนี่ยทอมแทมโอเอซิสเหรอ
พี่ตายไปแล้วโอยฟิตโอยฟิต
อะไรวะทำไม
แขนน้ำเงินแขนน้ำเงินแขนน้ำเงิน
ทำไมเอาคนแบบนี้มาด้วยอ่ะโอ้เสียเนี่ยเสีย
แคนโยชิด้วยแคนโยชิด้วย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พวกตาเนมลงไปห้องฟาร์ม
อะไรเนี่ย
โอ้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 กระตุก
เฮ้ยใครยิงผมเนี่ย
โนบอลโนบอล
อยู่ไหนวะ
อยู่หน้าอยู่เขาหน้านู่น
โอ้โอ้โอ้
นันดับรัวครับนันดับรัวครับระวังครับนอราด
อัดคลิปแล้วนะครับอัดคลิปแล้วนะครับ
พี่หลิมพวกพี่หลิมมีใครบ้างอ่ะเดี๋ยวแป๊บดึงลงมาให้
มีตาเนมมี กระเบส
มีซีแม็กป่ะมีซีแม็กป่ะ
แล้วก็เม้ง
วอล์กวอล์กมีซีแม็ก
ผมขอซีแม็กด้วยพี่ซีแม็กหมดอ่ะตัวนี้ตัวอยู่ทหารทหารแล้ว
แล้วมันอยู่ไหนกันแล้วครับใครเห็นมั่ง
ไม่เห็นแล้วครับไปไหนแล้ว
พี่หลิมย้าย
ไปกันหมดแล้วมั้งดูชื่อดิดูชื่อยังอยู่ไหม
ชื่ออะไรครับ
ใครจะยิงน้องหลาดมาหนึ่งหนึ่งดีกว่าบนเขาเลยเขาเกิดเลย
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยบนเขาบนเขาบนเขาพี่บ๊อบเอ้ยพี่นัท
ไปคุย
บนเขาอ่ะบนเขาตัวนึงเขาเกิดตัวนึงเอ้ยเขาสูงอ่ะ
อันไหนแน่วะ งง
เขาสูงเขาสูงเขาที่ผมอยู่เขาเรียกว่าเขาอะไรวะเขาดำอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนะ
แขนฟ้า
เขาดำเหรอ
ครับครับ
แล้วตรงหินดำมีไหม
ดำไม่เห็นครับผมอยู่หลังเขาเลยไม่เห็น
โอเค เขาสูงอะมาอยู่ตรงแถวไหนละ
ตอนนี้หายไปแล้วครับเดี๋ยวแป๊บนึง
เวรกรรม
เพราะว่าทำมันทำอย่างนี้มันจะทำมันอยากจะให้เซิร์ฟล่ม
นั่นน่ะเจอแล้ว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 ตัว <laughs> เจอแล้ว เจอแล้วกูหมอบก่อน <laughs> มาตรงพี่นี่เร็วเร็วเร็วมีตัวหนึ่งพี่ไม่อยากตายพอตายแล้วแม่งไม่ได้ถ่ายคลิป เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นยัง ใครเห็นบ้าง
ไว้ส่องไฟฉายใครอะ
ไอตัวส่งไฟฉายมันโปรนะระวังนะ
ระวังนะส่องไฟฉายสับรัวเลยนะ
ระวังระวังไฟฉาย
ใครระวัง
วิ่งหนีเลยใครส่องไฟฉายมาวิ่งหนีเลย
ใครระวังพี่เหรอพี่ไม่ต้องระวัง แต่ถ้ามันมาบอกด้วยพี่จะถ่าย
พี่นัทข้างหลังพี่ระวังสองตัวเลย
เหรอ ตัวไฟฉายเปล่า
ไฟฉายตัวไฟฉายตัวไฟฉาย
มันมาหาพี่เหรอ
ไฟฉายไฟฉายมันวิ่งไปทางไหนไม่รู้เนี่ยวิ่งไปทางนอราดวิ่งเข้าไปนอ
อ้าวเวรกรรมตัวนี้เลยหายเลย
มันชื่อซุปเปอร์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ยังอยู่ยังอยู่มันจะขึ้นเขามันจะขึ้นเขา
นั่นแหละเปอร์ซุปเอ้ยไม่ใช่ซุปเปอร์
หายวะเนี่ย เอ้ยแขนฟ้าแขนฟ้ากูไปแล้ว <laughs> ได้เปล่าวะเนี่ย โอ้กูไม่สนละกูสนคนก่อน
อยู่บนเขา
เฮ้ยมันเห็นกูแล้ว อย่ายิงอย่ายิงกูมาจับโป
สามคนเนี่ยที่อยู่สามคนเนี่ย
อย่ายิงกูมาจับโปไม่เอา
เวลายิงใครตายแล้วไงผล
เรียบร้อย
งั้นไม่รู้เลยว่าใครตายใครรอด
ตาย กูมาจับโป อะไรเนี่ย
ใครจะเอากระสุนสไนป์
อะไรก็ไม่รู้
แม็กเอาไหม
ชื่ออะไร
ผมเอาพี่มีซีแม็กด้วยป่ะ
ซีแม็กไม่มีซีแม็กผมหมดแล้ว
โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะจบแล้วแหละเพราะว่าซื้อเกินไปหลายที เจอโปรนะเจอโปรทั้งโปรทั้งบั๊กก็ โอเคสำหรับบั๊กนี่ไม่เท่าไหร่เพราะแคนพี่ก็ทำ แต่สำหรับ
บั๊กนอนหลาดไม่เคยทำครับ
บั๊กนี่ไม่เท่าไหร่เพราะแคนพี่ก็ทำกัน แต่สำหรับโปรนี่เอาไปไม่ได้ <laughs> โปรยิงรัวด้วย ยิงรัวตีรัวนะทอมแทมนะพาพวกอย่างนี้มาก็ มันเสียชื่อเสียงทอมแทมเองนะไม่รู้นะ
พี่พวกทอมแทมตายป่ะ
ตายแล้วครับอย่าเพิ่งพูดนะเพิ่งพูดพี่จะสรุปคลิปอะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไปแค่นี้ละกันใครโดนแบนก็ไม่ต้องร้องนะเพราะ หลักฐานอยู่ในคลิปแล้ว นะครับขอบคุณครับ